รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 9 MCOT HD
ไม่ว่าคุณจะพลัดพรากจากคนรักมานานแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะถูกทอดทิ้งด้วยเหตุผลใด เราจะตามหาและทำให้วันนี้ที่รอคอยของคุณกลายเป็นจริง
วันนี้เป็นวันนี้ที่รอคอยค่ะ
สบายดีพ่อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังพ่อ
สนับสนุนโดย ยาหม่องตราถ้วยทอง ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
สวัสดีครับ ผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชมพูนุช รชลาสิทธิ์ค่ะ พบกับเราสองคนเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแบบนี้ทางช่อง 9 MCOT HD ในรายการวันนี้ที่รอคอยค่ะ รายการที่จะช่วยคุณตามหาคนรักที่พลัดพรากให้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยใครเราจะตามหาแล้วก็ทำให้วันนี้ที่รอคอยของคุณกลายเป็นจริงค่ะ
ครับถ้าท่านต้องการให้เราตามหาใครนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับเบอร์ 0896800843 หรือติดต่อเข้ามาที่ Facebook ของเรา Facebook รายการวันนี้ที่รอคอยนะครับ ถ้าจะชมรายการย้อนหลังทาง YouTube ก็ติดตามได้ใน2 Channel นะครับ ก็คือวันนี้ที่รอคอยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ และ KTVBroadcasting Official ครับ การตามหาในรายการของเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆครับ
ค่ะ เปิดปีใหม่มาเราก็ได้รับข่าวดีเลยค่ะพี่เราได้รับรางวัลคนดีประเทศไทยนะคะซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลที่
ครับ ครับ ครับ
16 ของเราแล้วนะคะ
ครับ
โดยที่
ครับ
เราได้รับในสาขาสื่อมวลชนข่าว ช่วยเหลือสร้างสรรค์สังคมดีเด่นประจำปี
ครับ
2561 นะคะ
ครับ
จัดโดยมูลนิธิคนดีประเทศไทยค่ะพี่
ครับ
สมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย CPO แล้วก็ 7-Eleven ค่ะ
ครับ
เราก็เลยส่งคนดีของเรา คนดีประเทศไทยของเรานะคะน้าแอป
อืม ครับ คนที่ตามหาตลอด
คนนี้ คนนี้ทั้งคนเก่งและดีของเราเนี่ยไปรับรางวัลนะคะ
คุณหน้าคุณตาดี ครับ ครับ
ไปชมภาพประทับใจในวันนั้นกันค่ะ
ข่าวรายการวันนี้ที่รอคอยสถานีโทรทัศน์ช่อง 9 MCOT HD นะคะ ขอเรียนเชิญคุณวินผู้ประดิษฐ์ขึ้นรับรางวัลค่ะ
ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของรายการวันนี้ที่รอคอย ต้องขอขอบคุณมูลนิธิคนดีประเทศไทย และผู้สนับสนุนทุกท่านฮะที่มอบรางวัลคนดีประเทศไทย แก่ทุกสาขาสื่อมวลชน ผมรับปากว่าจะทำสุดกำลังและความสามารถของผม ขอบคุณทุกท่านครับ
รายการเราก็ต้องขอขอบคุณกรรมการแล้วก็ทางมูลนิธิคนดีประเทศไทยครับคุณพิงครับ
ใช่ค่ะ
รวมทั้งช่อง 9 MCOT HD นะครับที่ได้ให้โอกาสนะให้เราได้ทำรายการดีๆแบบนี้เพื่อสังคม
คนนี้สำคัญ ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราภูมิใจมาตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมาที่รายการของเราได้ออกอากาศมานะครับ
ค่ะ
รายการของเราก็เป็นรายการที่เป็นที่พึ่งของ คนที่มีปัญหาคุณพิงครับโดยเฉพาะ เรื่องครอบครัวนี่แหละที่พลัดพรากแล้วก็ไม่รู้จะ
อืม
ตามหากันยังไงนะครับบางทีถ้าเราเห็นการตามหาของเราในพื้นที่ก็จะรู้ว่า
ค่ะ
มันยากจริงๆไม่ได้ง่ายๆนะครับโอกาสที่คน
อืมมันไม่ง่ายนะ
ใดคนหนึ่งจะไปเดินตามหาเองนะครับมันก็คงยากลำบากนะครับ
อืม ยาก
เพราะฉะนั้นก็เราก็ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณช่อง
นะ
9 MCOT HD อีกรอบหนึ่งนะคะค่ะ
ครับ ครับมาถึงภารกิจตามหาคนที่พลัดพรากในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของลูกสาว อยากจะตามหาคุณพ่อนะครับที่ทอดทิ้งเธอไปเกือบ40 ปีนะครับ
อืม
การพลัดพรากเกิดขึ้นได้อย่างไรติดตามเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้ครับ
ค่ะ
ความตั้งใจของลูกที่ออกตามหาพ่อที่ทอดทิ้งเธอไปเกือบ40 ปี คือการดำรงอยู่ของพ่อ
เราก็อยากรู้ว่า เขามีชีวิตอยู่ไหม เขาอยู่สบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณสมปองทองอินวัย 43 ปีต้องการตามหาพ่อที่ชื่อเหลือเชื้อบัณฑิตพ่อที่เธอเข้าใจถึงเหตุผลการจากไป ลูกทุกคนจึงไม่เคยโกรธพ่อ
จำความไม่ได้อะค่ะ เพราะว่า ตอนเล็กๆก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อถามแม่ก็คือมีปัญหากับยาย สมัยก่อนแกจะเป็นคนที่ปากร้าย แกชอบด่าอะไรเงี้ย แล้วพ่อก็ไม่ได้อยู่เป็นที่เขาขับรถล่อง
หลังพ่อจากไปคุณสมปองและพี่น้องอีก4 คนก็อยู่กับแม่ ทุกคนจึงต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันและช่วยกันทำงานหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
ตอนเด็กๆเหรอคะ ก็ลำบากเหมือนกันค่ะ พี่สาวคนโตก็จะอยู่กับยาย สี่คนก็อยู่กับแม่ก็คือทำช่วยกันทำหมี่โคราช
40 กว่าปีที่พ่อขาดการติดต่อแม้ลูกอยากออกตามหาพ่อแต่ก็ไร้หนทางจนวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
พอดีคุยกับน้องสาวตอนเย็น ว่าเนี่ยจะไปตามหาพ่อ จะทำยังไงถึงจะหาหลักฐานพ่อเจอเพื่อที่จะไปรายการวันนี้ที่รอคอย มีแต่ชื่อ แล้ว ชื่อมันก็ซ้ำกันเยอะเหมือนกันนะพูดถึงมันนามสกุลก็เหมือนกันแล้วเราจะทำยังไง น้องสาวเลยบอกเดี๋ยวจะไปค้นหาว่ามันมีหลักฐานอะไรเหลือมั่งพอคุยเสร็จน้องสาวก็กลับมาบ้าน ประมาณทุ่มหนึ่ง น้องสาวบอกอยู่ดีๆอ่ะ ใบทะเบียนบ้านมันก็ร่วงลงมา ทั้งที่ไม่เคยรู้เลยว่ามีทะเบียนบ้านเล่มนี้อยู่ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่เล็กจนโตน้องสาวอยู่กับแม่ตลอดก็ไม่เคยเจอ น้องสาวก็รีบโทรมาบอกว่า เนี่ยมีชื่อพ่ออยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจ ก็ถึงได้โทรไปรายการที่รอคอยว่าเรามีหลักฐานแล้วนะว่า
วันนี้คุณสมปองจึงขอเป็นตัวแทนพี่น้องออกตามหาพ่อ พ่อที่เธออยากทดแทนบุญคุณ พ่อที่เธออยากบอกว่าลูกทุกคนรักพ่อ และรอคอยการกลับมาของพ่อตลอดเวลา
ก็รักพ่อ เป็นห่วงพ่อ ถึงแกจะเป็นยังไงก็ยังรักเหมือนเดิม ถึงแกไม่เคยเลี้ยงก็รัก ลูกทุกคนยังพูดถึงแกตลอด ไม่เคยลืม
แล้วได้ถามคนอื่นอีกไหมครับญาติเรื่องคุณพ่อ
ไม่มีใครรู้ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปตามพอมาอยู่วันหนึ่งก็คุยกันอีกคุยกันเสร็จน้องสาวก็กลับไปบ้านเจอทะเบียนบ้านร่วงลงมาจากข้างบน ทุกคนลูกอะไรก็ไม่เคยรู้ว่ามีแม่เสีย ช่วงที่ว่าจะทำบุญกระดูก นั่นแหละค่ะถึงได้ร่วง
อ๋อ
คุณลุงสวัสดีครับคุณลุงรู้จัก คนนามสกุลเชื้อบัณฑิตหรือเปล่า นามสกุลเชื้อบัณฑิต มีไหมเชื้อบัณฑิต